สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องประชุมสำนักพระราชวังหนึ่งในพระบรมมหาราชวังทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานครสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ เปิดสอนระดับอนุบาลหนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามปัจจุบันมีนักเรียน แปดร้อยสิบ คน เน้นจัดกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการงานภูมิปัญญาไทยในวังหลวงนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้พัฒนานักเรียนจัดกระบวนการเรียนรู้ให้สามารถสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองอย่างเหมาะสมกับวัยใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้และส่งเสริมให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ ที่ผ่านมาโรงเรียนได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนกระทรวงศึกษาธิการจัดนิทรรศการน้อมรำลึกพ่อหลวงไทยร่วมใจเชิดชูวัฒนธรรมเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่รัฐสภา นอกจากนี้นักเรียนได้เป็นตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานครเข้าแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ภาคกลางและภาคตะวันออกจังหวัดราชบุรี ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศการประกวดมารยาทงามอย่างไทยประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยินชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก และเหรียญทองชนะเลิศการแข่งขันวาดภาพระบายสีประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยินชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก เวลา สิบสี่นาฬิกาเสด็จพระราชดำเนินไปหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยทอดพระเนตรการแสดงดนตรีเทิดพระเกียรติเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อย ปีวันประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาจัดขึ้นบรรเลงโดยวงดุริยางค์เยาวชนสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาโดยการอำนวยเพลงของนิคลาสวิลเลนวาทยากรชาวสวีเดนภายใต้ชื่อ A Centenary Celebration of Her Royal Highness Princess กัลยาณิวัฒนา In Memoriam of Her Royal Highness Princess กัลยาณิวัฒนา เพื่อน้อมรำลึกถึงสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อประโยชน์ของประชาชนชาวไทยและสังคมโลกทรงอุปถัมภ์กิจการด้านการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์ประยุกต์การแพทย์และการสาธารณสุขด้านสังคมสงเคราะห์ด้านสัมพันธไมตรีการสื่อสารและการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมด้านการศาสนาและศิลปวัฒนธรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม และในโอกาสที่ทรงได้รับการประกาศยกย่องเป็นบุคคลสำคัญของโลกจากยูเนสโก การแสดงดนตรีเทิดพระเกียรตินี้ได้นำเสนอบทประพันธ์ที่รังสรรค์ขึ้นจากบทพระราชนิพนธ์สมเด็จกรมหลวงนราธิวาสที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานแก่สถาบันประพันธ์โดยศาสตราจารย์ดรณรงค์ฤทธิ์ธรรมบุตรศิลปินแห่งชาติกรรมการสภาสถาบันผู้ทรงคุณวุฒิผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอโนไทยนิติพลศิลปินศิลปาธรรองอธิการบดีอาจารย์ดำริบรรณวิทยกิจอดีตรองอธิการบดีดรชองคาวิทคายุเล่อาจารย์ประจำสำนักวิชาดุริยางคศาสตร์นายธรทักษิณวราจารย์และนายอภูดมเกษมสถิตสถาพรนักศึกษาสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนา